สวัสดีค่ะ เรียนภาษาสวีเดนจากข่าววันนี้มาดูหัวข้อข่าวที่เรียกว่า Hon vill ge folk makt. Hon vill ge folk makt นะคะ ข่าวเมื่อกี้ที่ Magrood แปลไปคำว่า folk แปลว่าผู้คนหรือประชาชนก็ได้นะคะ อันนี้แปลว่าเธออยากให้อำนาจประชาชน หรือเธออยากให้ประชาชนมีอำนาจนะคะ มาดูเนื้อหาข่าวนะคะนำมาจากเว็บไซต์ 8sidor.se ใครที่ฟังแล้วได้ยินคำไหนนะคะ พิมพ์มาได้นะคะ ฟังไปด้วยจะได้ฝึกการฟังนะ Att förstå lagarna är makt. Att förstå lagarna är makt นะคะ การเข้าใจกฎหมายเนี่ยมันคืออำนาจนะคะ Det säger Dona Hariri. สิ่งนี้คือดูนาฮารีริได้กล่าวไว้นะคะ Därför har hon skrivit om lagarna på lätt svenska นะคะ Därför har hon skrivit om lagarna på lätt svenska ดังนั้นเธอจึงได้เขียนกฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะคะ เขียนเกี่ยวกับกฎหมายเหล่านี้หรือเขียนกฎหมายเหล่านี้ใหม่ ให้เป็นภาษาสวีเดนแบบง่ายๆ Lätt svenska. Lätt แปลว่าง่าย svenska คือภาษาสวีเดนนะคะ Dona Hariri är jurist och jobbar med lagarna. ดูนาฮารีริเนี่ยเป็นนักกฎหมายนะคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย Jurist แปลว่านักกฎหมาย ยังไม่ถึงขั้นทนายนะคะ โอเคนะ นักกฎหมาย จริงๆ ใครจะเรียกตัวเองว่าเป็นนักกฎหมายก็ได้ แต่ทนายเนี่ยจะต้องมีการสอบผ่าน จะต้องมีการฝึกงาน มีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ ถึงจะสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นทนายได้นะคะ ต่อไป Hon har studerat lagarna och vet hur de fungerar นะคะ เธอเนี่ยได้ศึกษากฎหมาย แล้วก็รู้ว่าระบบกฎหมายมันเป็นยังไงนะคะ I Sverige finns alla lagar i lagboken. ในประเทศสวีเดนเนี่ยนะคะ กฎหมายทุกฉบับ กฎหมายทุกชนิดเนี่ยนะคะ มันมีอยู่ในหนังสือกฎหมาย เดี๋ยวเอาหนังสือกฎหมายให้ดูนะคะ Svensk lag อันนี้คือหนังสือกฎหมายที่มีในสวีเดนปี 2022 นะคะ ซึ่งเป็นเล่มที่ซื้อให้ลูกนะคะ ลูกของ Magrood อยากได้ที่บ้านนะคะ ที่บ้านอ่านหนังสือกฎหมายเป็นนิทานก่อนนอนนะคะ เพราะว่าลูกสนใจกฎหมายนะคะ ต่อไป När Dona Hariri var 12 år köpte hon sin första lagbok นะคะ ตอนที่ดูนาฮารีริอายุ 12 ปีเนี่ยเธอก็ได้ซื้อหนังสือกฎหมายฉบับแรก เอ้ย เล่มแรกนะคะ ของตัวเองนะคะ Jag tyckte att lagboken var cool. Jag skulle ta makten, säger Dona Hariri. ฉันคิดว่า อันนี้เขาใช้คำในอดีตนะคะ Jag tyckte คิดว่า Jag tyckte att lagboken var cool นะคะคำว่า tycker tyckte อันนี้เป็นความเห็นนะคะ ฉันคิดว่าหนังสือกฎหมายเนี่ยมันเท่ cool ในที่นี้แปลว่าเท่นะคะ Jag skulle ta makten, säger Dona Hariri. ฉันเนี่ยอยากจะมีอำนาจนะคะ ฉันจะแบบเอาอำนาจมาเป็นของตัวเอง อยากจะมีอำนาจนะคะดูนะกล่าวไว้ Men lagboken är skriven på ett svårt språk แต่หนังสือกฎหมายเนี่ยมันเขียนด้วยภาษาที่ยาก är skriven อันนี้เขาเรียกว่า particip นะคะ มันมาจากคำว่า skriver skriver แปลว่าเขียน skriven แปลว่าถูกเขียน ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาเรียกว่า particip เป็นการเอาคำกริยามาผันให้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็เลยใช้คู่กับ är är skriven เรื่องนี้สอนในคอร์สไวยากรณ์เล่มเขียวนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆก็มีสอนในเล่มนี้นะคะต่อไปมันเขียนด้วยภาษาที่ยาก Därför har Dona Hariri nu skrivit en bok om lagarna som är lätt att förstå. ด้วยเหตุนี้ därför เห็นสองรอบละในเนื้อหาข่าวนี้นะคะ เท่าที่Magroodจำได้สองรอบ Därför แปลว่าดังนั้นคำเชื่อมนะคะไม่ใช่คำเชื่อม därför อันนี้เป็นคำadverb นะคะ ดังนั้นดูนะฮารีรีเนี่ยจึงได้เขียนหนังสือกฎหมาย ตอนนี้เขาจึงได้เขียนหนังสือกฎหมายมาเล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเข้าใจได้ง่ายนะคะ ต่อไป Boken heter Fatta lagen från hatbrott till snatteri och svart jobb นะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Fatta Fatta แปลว่าเข้าใจ เป็นคำวัยรุ่น เป็นคำสแลง อีกคำหนึ่งที่ใช้ที่แปลว่าเข้าใจคือคำไหนใครทราบเขียนมาเลยนะคะ Fatta lagen แปลว่าเข้าใจกฎหมายนะคะ เขาใช้คำง่ายๆ Fatta Fatta lagen เข้าใจกฎหมาย จากความผิดเกี่ยวกับความเกลียดชังไปยังนะคะ ไปยังข้อหาลักเล็กขโมยน้อยนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อ ตอนนี้เขาไม่ใช้ข้อหา snatteri แล้วนะคะ snatteri แปลว่าลักเล็กขโมยน้อย ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น ringa stöld คือการลักทรัพย์สถานเบาแล้ว och svart jobb ก็คือการทำงานมืดทำงานผิดกฎหมายนะคะ Jag vill att alla ska ha koll på sina rättigheter. ฉันอยากให้ทุกคนเนี่ย ha koll ha koll แปลว่ารู้ รู้เรื่อง ฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ของตัวเองนะคะ rättigheter แปลว่าสิทธิ์นะคะ Jag ville skriva en bok som alla kan läsa, säger Dona Hariri. แล้วดูนะเขาก็กล่าวว่าฉันเนี่ยอยากจะเขียนหนังสือสักเล่มที่ทุกคนสามารถอ่านได้นะคะ Hon vet att många människor behöver hjälp med att förstå lagarna. แล้วเธอก็รู้ว่ามีคนหลายคนที่จำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือในการที่จะเข้าใจกฎหมายนะคะ ต้องมีคนช่วยถึงจะเข้าใจกฎหมาย För 10 år sedan började hon komma till biblioteket i Husby i Stockholm en gång i veckan. เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย เธอเนี่ยได้เริ่มที่จะไปที่ห้องสมุดที่ Husby ที่สตอกโฮล์มอาทิตย์ละครั้งนะคะ Människor kan gå dit och fråga henne om lagarna ซึ่งคนสามารถที่จะไปห้องสมุดแห่งนั้นได้ แล้วก็ถามเธอเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายได้นะคะ Det är många som kommer ก็มีคนไปเยอะนะคะ Många behöver hjälp med frågor om lagarna, säger hon. แล้วเธอก็กล่าวว่าหลายคนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ Du behöver ha koll på lagarna för att kunna skriva papper till myndigheter. คุณจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องกฎหมาย เพื่อที่จะได้สามารถเขียนกระดาษถึงหน่วยงานราชการได้ อันนี้เป็นภาษาที่ง่ายๆนะคะ ภาษาที่ง่ายๆ Du behöver ha koll på lagarna för att kunna klaga på beslut. คุณจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องกฎหมาย เพื่อที่จะได้สามารถอุทธรณ์คำตัดสินของทางการได้นะคะ Om du behöver ha koll på lagarna för att veta och du behöver ha koll på lagarna för att veta vad som är ett brott. และคุณก็จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องกฎหมายด้วย เพื่อที่จะได้รู้ว่าอะไรถือว่าเป็นความผิดนะคะ อะไรถือว่าเป็นความผิดทางอาญา Ett brott ett brott ใครเขียนได้เขียนมานะคะ ว่าสะกดยังไง ต่อไป Många จะได้รู้ว่าอะไรเป็นความผิดอาญานะคะ Många vet inte att det är ett brott att dra av en slöja av en kvinna, säger Dona Hariri. ดูนะกล่าวว่าหลายคนน่ะไม่รู้นะว่าการดึงหรือว่าการกระชากเอาผ้าปิดหน้าของผู้หญิงเนี่ยนะคะ ที่ปิดเป็นเรื่องทางศาสนาเนี่ยนะคะถ้าดึงออกเนี่ยนะคะ ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ Många som frågar henne om lagarna blir stolta när de har förstått นะคะ หลายคนที่ถามเธอเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ย เขาจะรู้สึกภูมิใจเมื่อเขาเข้าใจกฎหมายแล้วนะคะ När du har koll på dina rättigheter känner du att du är värd lika mycket som alla andra, säger Dona Hariri. ดูนะกล่าวว่านะคะ ถ้าคุณรู้สิทธิ์ของคุณเนี่ยนะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีค่านะคะ คุณเนี่ยมีค่าเท่ากันกับคนอื่นๆทุกคน อันนี้คือคำกล่าวของเขานะคะ ใครสนใจหนังสือกฎหมายแบบง่าย เล่มนี้ก็ลองค้นหาดูได้นะคะ มันชื่อ Fatta lagen från hatbrott till snatteri och svartjobb นะคะ Magrood ต้องไปลองค้นหาไม่แน่ใจว่าเคยดูหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องไปลองค้นหา ถ้าใครที่อยากอยู่สวีเดนแบบสบายๆเนี่ยนะคะ ก็เรียนภาษาสวีเดนนะคะ แล้วเอาภาษาสวีเดน ความรู้ภาษาสวีเดนที่เรามีเนี่ยไปใช้ในการทำความเข้าใจกฎหมายทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรมนะคะ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไป กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ